สวัสดีนะวันนี้เรามาดู อ่าตัวกะปิบ้านเรานะ บ้านเราเรียกตัวกะปิ วันนี้นอกเหนือจากมดหน่อยนะ เพราะว่า คิดว่าคนน่าจะเบื่อๆกันแล้ว นี่คือผมจับมาแบบ ตอนแรกจับมาไม่เยอะนะ แรกจับมามีอยู่แค่ ประมาณสิบตัว แต่แทบไม่ค่อยได้ยุ่งเลยนะ ตัวกะปิเนี่ยครับอ่า ถ้าอยากจะหานะครับหามาเลี้ยงก็ แถวแถวบ้านนะครับลองลองสังเกต สมมุติ หน้าบ้านเรามีแบบ มีความชื้นหน่อยนะมีต้นไม้ แล้วก็ มีกิ่งไม้ที่มันหักแบบใหญ่ๆสักสักหน่อยหรือไม่ก็มีก้อนหิน ลองเปิดดูนะครับกระถางต้นไม้ใต้กระถางต้นไม้เนี่ยอาจจะมีนะ แต่ขอให้มันชื้นๆหน่อยมันจะมี อันนี้คือ ถ้าอยากเลี้ยงก็ก็คือหาวิธีหานะครับ เดี๋ยวผมจะ หงายให้ดูนะมันมีเยอะ เนี่ยครับ เยอะนะครับ มันก็จะกินเหมือนไม่ไม่รู้กินชวก เชื้อราหรือเปล่า แต่ที่รู้เขากินแอบพวก ไอ้ใบไม้เนี่ยใบไม้เนี่ยใบไม้เห็นไหมครับใบไม้ตรงเนี้ย ตอนแรกผม เอาใบใหญ่มานะ ที่จริงเต็มใบมันก็หายไปนะครับ ในนี้น่าจะมี น่าจะมีตัวอะไรนะไอ้ พวกย่อยพวก ที่มัน ย่อยพวกไอ้เชื้อราครับ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ ที่จริงเมื่อวานผมถ่ายไว้นะแต่ไม่ได้ลง แต่ผมก็เก็บไว้แหละ เผอิญแบบง่วงนอนก่อนหลับไปก่อนไม่ได้ลงนะ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในคลิปนั้นพูดถึงวันที่ด้วย ว่าวันที่ยี่สิบหกอะไรเงี้ยกี่โมง วันนี้เลย ผมเลยจะ อัดใหม่นะ ก็โอเคครับไอไอตัวกะปิบ้านเรานี่ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ